กินข้าวเลย
นะครับ
โอเค มา สองเลยเหรอ
สองเลยนี่คนละข้างคนละข้างเลย
สองขาขึ้นสองขาเลยใช่ไหม
คนละข้างเลย
เอออันนี้
ข้างนี้ก็ได้
อ่า
คนละข้าง
คารวะปีใหม่สงกรานต์สงกรานต์มาคารวะสงกรานต์กัน
อืม
เออ
อ่ะ
สงกรานต์
อืม
นี่
โอ้ เลื่อนก็ได้
อ่า
จ้า
อืมอ่า
อันนี้ปู่กับย่ายังสวยยังหล่อกันเลยนี่ยัง
อืม
เอาตาทำไมไม่ถีบหัว
หน้าตา
อื
เอ้โห
ม
อ่า
อันนี้เออรับขวัญหลาน
ขาย่า
นะ
อ่า
รับขวัญหลาน
อืม
อ่า
นี่
อืม
เอาพ่อไม่นั่นเหรอคะ
อ่า ลูกตลอดปลอดภั
เออ
ครับ
ฮะ
ยจ้าเออ
เออนี่ ทำแล้ว
อืม
อ่าอ่าอ่า
อืมทำแล้ว
ครับ
นะ
พอมาอย่างที่อันนี้
อืม อ่ะส่งมือส่งมือส่ง
อ้าว
นะ
ให้แม่ให้พอ อ่ะ
แม่มานั่งนะเฮลค่ะ
เออ
เออ
มานั่งแน่น อ่ะยายมานั่งส่งให้หลานให้หลานให้ลูกส่งเด้
อืม อ่ะมา
ล้างเท้า
อ่ะ
พี่มา
ตาก่อน
มานั่งพี่มา เออ
อ่ะเอาแม่นะ
เออมา
อืม
ทำพิธีกันแต่เช้าคารวะเออนั่นแหละเราจะได้เจริญ
ตาก็ถีบหัวหนู
เจริญรุ่งเรือง ด้วยอายุวัณโณสุขังพลังด้วยหน้าที่การงานก็ให้พ้น
อ่า อ่า อืม
เอาเลยเหรอเราก็ล้างยากด้วย
นะจากทุกข์ทั้งปวง
อ่าฟ้าใหม่ปีใหม่
มาย่า
แม่มานั่ง
ดิถีปีใหม่
อ่าแม่นั่ง
จะล้างแม่
กัน
อืม
นะ
แรกมาล้างยาแม่
ล้างแม่อ่ะ
เออเออให้แม่
ด้วย
เออเออแต่ก็ทำด้วย
ด้วยให้ยาย
อืม
เออไปกันเลย
อืม
ทำการทำงานได้เจริญ
เออนั่นแหละ นี่แหละ เจริญสุดก็อยู่ที่ใต้ฝ่าเท้าพ่อ
อืม
สิ่งใดก็คงขาดสิ่งที่มีสมบัติเข้ามาหาตัวเราเด้อเมียก็เลย
แม่นี่แหละ นะ อืม
เอาส่ง
ได้งานไวๆนะ
เว้าดัง
ส่ง
ฮะเสียงบอกเนี่ย
ๆเว้าครอบคอดัง
มาล้างแม่
เสียงบอก
เอออ่ะ
ๆเสียงบ่ออก
ล้างยาย
อ่า
ล้างยาย
อ่ะ
ล้างแม่ด้วยล้าง
โชคดีร่ำรวยเออ
เออ
ยาย
นั่นแหละ
ทำงานคล่อง
ด้วยอ่ะ
เออนั่นแหละเอาเท้าใส่หัวแล้ว
อืม
ถีบเลยแม่
เอาหัวใส่เท้า
อืม
อืม
เอาส่งส่งน้ำส่ง
มา
เอาส่งน้ำแม่ส่งน้ำ
อืมส่ง
อ้าว
นี่
เอา
อ้าว
อ่า
ดิถีปีใหม่
แล้ว
นะฮะปีใหม่เมืองนะครับวันนี้หมอชัยโยหรือพี่โอมเนี่ยมามาที่บ้านวันนี้
ลูกแล้ว
นะครับมารับขวัญลูกชายแล้วก็มาคารวะ
ไป
เอาหุง
นะ
เออ
ข้าวกินข้าวก่อน
ปู่กับย่าตายายอันนี้ทั้งแม่ยายของแซกด้วย
เดี๋ยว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  เดี๋ยวหาไปส่งแม่เฮา
นะฮะ
ไปส่งนี่แม่เฮา
เออ ก็ นะเป็นอันเสร็จพิธีขอบคุณครับ